ก่อนที่ปีเตอร์คอปเดรันดอลให้สัมภาษณ์ในงานเปิดตัวหนังที่เขาแสดงอย่างละติจูดที่ 6 ก็ขโมยซีนงานของหนังไปเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงฮะ
อืม
เราไม่มองข้ามหนังน้ำดีเรื่องนี้ครับ
ได้ฤกษ์ลงโรงฉายแล้วนะคะ หนังเรื่องละติจูดที่ 6 ที่ได้ปีเตอร์คอปเดเรนดอลประกบคู่โบลิ่งปริศนา โดยได้ทุนสร้างจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร แม้จะถ่ายทำเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อ 3 ปีก่อน แต่ก็ยังมีบางส่วนต้องแก้ไขใหม่เพื่อให้หนังเรื่องนี้ออกมาสมบูรณ์แบบค่ะ โดยผู้กำกับของเรื่องเจมส์ธนดลยอมรับว่ามีการตัดเนื้อหาบางส่วนออกไป เพราะไม่อยากให้กระทบกับเรื่องศาสนาที่เป็นประเด็นละเอียดอ่อน ซึ่งแก่นของเรื่องไม่ได้ต้องการสะท้อนเรื่องความรักเหมือนหนังทั่วไปค่ะ แต่แฝงด้วยสันติภาพและการอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างอย่างสันติสุข ซึ่งผู้กำกับยังเผยอีกว่า อยากให้คอหนังทุกคนเปิดใจรับชมหนังที่ตนตั้งใจสร้างสรรค์ขึ้นมา เพราะหนังเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นการใช้ชีวิตของผู้คนใน 3 จังหวัดชายแดนใต้อย่างแท้จริงค่ะ
เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่ในเป็นหนังกระแสหลัก ดังนั้นก็หวังว่า คนที่ดูหนังกระแสหลักจะเปิดใจกลับมาดูหนังอย่างเราบ้าง คนอย่างเราที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็น ไม่ยังบางครั้งเราอาจจะยังไม่เข้าใจเขา แล้วดูหนังเรื่องนี้แล้วอาจจะกลับมามองแล้วก็เข้าใจอะไรได้มากขึ้น